สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซาจังนิมบ้านนอกอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอาด้วงแมงคาม หรือว่าด้วงกว่างนะครับ เอามาตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ตัวครับ เพื่อจะล่อตัวอื่นมาติดนะครับ ผมก็ทำได้อยู่2วันนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับ เป็นตัวผู้3ตัวครับ นี่นะครับ ตัวผู้3ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวอื่นมาติดอีกหรือเปล่านะครับ ลาไปก่อนครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูแมงคามที่เราเอามาตั้งไว้นะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ นี้ได้ตัวเมีย1ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ได้ตัวผู้1ตัวกับตัวเมีย1ตัวนะครับ นี่นะครับ กำลังชนกันอยู่ อันนี้ก็ได้ตัวเมีย1ตัวครับ ได้เพิ่มอีก4ตัวนะครับ เยี่ยมครับ ฝนกำลังตกด้วยครับ ผมเอามาตั้งไว้3วันนะครับ ได้ทั้งหมด15ตัวนะครับ จาก3ตัวได้มาอีก15เป็น18นี่ครับมาติดเองนะครับ ตัวนี้สวยครับ มาติดตัวใหญ่ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ส่งท้ายด้วยแมงคามตัวนี้ครับ สวยครับ ตัวใหญ่ครับ แมงคามท่านผู้ชม เพิ่งได้มาครับ